หลังจากที่ช่วงนะครับเราได้รับชมกันในส่วนของบรรยากาศนะครับที่สวนจรัญภิรมย์แห่งนี้กันไปแล้วนะครับและในช่วงนี้ครับเราจะมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษท่านเป็นผู้อำนวยการนะครับสำนักงานสวนสาธารณะกรุงเทพมหานครนะครับคุณวีนาวงศ์สินชาวนั่นเองครับเดี๋ยวไปพบกับท่านกันครับ อย่างที่ได้เกริ่นกันไปนะครับว่าในช่วงนี้เราจะพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานสวนสาธารณะกรุงเทพมหานครคุณวีนาวงศ์สินชาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้ท่านผอ.ครับช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยครับ
ดิฉันนะคะ วีนาวงศ์สินชาวค่ะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสวนสาธารณะ สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่สวนจรัญภิรมย์ครับคือจริงๆแล้วทราบมาว่าเป็นสวนเพิ่งเปิดใหม่เป็นสวนหย่อม
ก็เปิดมาตั้งแต่ เก้า มีนาปีที่แล้วแล้วนะคะปี
ครับ ครับ
ห้าแปด นะคะโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดเองเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ปลูกต้นเงาะนะคะซึ่งเป็นต้นไม้พื้นถิ่นที่นี่ไว้หนึ่งต้นค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือเงาะบางยี่ขัน
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วความเป็นมาก่อนที่จะมาทำเป็นสวนสาธารณะแบบนี้ครับคือที่นี่ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรมาก่อน
เดิมก็คือเป็นที่ของ เอ่อ โรงสุราบางยี่
ครับ
ขันนะนะ ที่เมื่อก่อนเราเรียกแม่โขงแม่โขงใช้พื้นที่อยู่นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งมอบคืนให้กับทางกรมธนารักษ์ค่ะ
ครับ
แล้วกรมธนารักษ์ก็มอบให้กรุงเทพมหานครจัดทำโรงเรียนและสาธารณประโยชน์ค่ะ
ครับ
พื้นที่ก็ประมาณทั้งหมด สิบสอง ไร่เศษนะคะ
ครับ
ก็เป็นเหลือพื้นที่ที่เอามาทำสวนสาธารณะนี่ก็คือประมาณ สาม ไร่ครึ่งค่ะ
ครับ อ๋อถึงว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นเอ่อบางส่วนเนี่ยเป็นสถานที่ของทางโรงเรียนบางยี่ขัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะก็คือรวมอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ก็คือมอบให้กรุงเทพมหานครโดยสำนักการศึกษาค่ะเป็นผู้ที่รับมอบมาเพื่อที่จะทำโรงเรียนแล้วก็สาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนค่ะ
ครับ ครับ สวนแห่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับภายในสวน
เอ่อก็เป็นเป็นสวนอเนกประสงค์นะคะ ก็มีตั้งแต่ทางเดินวิ่ง
ครับ
ทางเดินวิ่งหนึ่งรอบก็จะประมาณ สามร้อยแปดสิบเมตร
ครับ
แล้วก็มีลานอเนกประสงค์ไว้ให้ส่วนซึ่งชาวบ้านก็มักจะมีกิจกรรมคือแอโรบิกนะคะแล้วก็เป็นใช้เป็นกึ่งๆเหมือนกับ
ครับ
ศาลาประชาคมหรือ
ครับ
สิ่งที่ชาวบ้านมีกิจกรรมอะไรร่วมกันก็จะมาใช้ลานนี้นะคะ แล้วก็จะมีลานออกกำลังกายซึ่งอยู่ทางด้านโน้น แล้วก็มีห้องสุขาค่ะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่มรื่นของสีเขียวนะคะซึ่งจะให้
ครับ
ให้ความสดชื่น ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นค่ะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าอากาศเมืองไทยร้อนมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการที่มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันดีมากเลยทีเดียวครับทีนี้เนี่ยชุมตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับชุมชนด้วย
ค่ะ ก็ ถัดจากสวนหย่อมสวนสาธารณะแห่งนี้เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นชุมชนสะพานไม้ค่ะ
ครับ
และบริเวณข้างๆนี่ท่านก็จะเห็นคอนโดของ
ครับ
หลายๆหลายๆทั้งอพาร์ตเมนต์ทั้งคอนโด
ครับ
หลากหลายตั้งแต่ปากซอย สี่สิบสอง ในอันนี้อยู่ในจรัญ สี่สิบสอง นะคะ
ครับ
ก็เป็นชุมชนต่อเนื่องมาจากปากซอยจนถึงท้ายซอยนี่นะคะสวนแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่เกือบจะสุดซอยเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ครับ ครับ ตรงนี้เนี่ยคนมาใช้บริการกันช่วงไหนเยอะเป็นพิเศษ
เช้ากับเย็นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คนก็จะมาใช้ในการออกกำลังกายเดินเดินวิ่งในรอบสนามนี่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ลานออกกำลังกายซึ่งมีเครื่องออกกำลังกายอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะคะ
ครับ
แล้วก็ ตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะก็จะมี กลุ่มแอโรบิก
ครับ
ซึ่งจะมีทั่วไปในกรุงทุกสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ครับใช่ ใช่ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการบำรุงดูแลรักษากันบ้างดีกว่าครับคือด้วยสวนแบบนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ด้วยแล้วก็มีคนมาใช้บริการเยอะมาก การดูแลรักษาเนี่ยทำยังไงครับ
คือเราจะมีเจ้าหน้าที่จากงานปลูกบำรุงรักษาสามนะคะฝ่ายปลูกบำรุงรักษาซึ่งสังกัดสำนักงานสวนนี่ค่ะก็เวียนซึ่งพื้นที่รับผิดชอบก็อยู่แถวปิ่นเกล้านี้นะคะก็จะเข้ามาดูแลที่พื้นที่นี้ค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
ของเอ่อประชาชนที่มาใช้บริการนะคะเราก็มีรปภซึ่งก็เราก็
ครับ
จ้างจากอพสองค์การทหารผ่านศึกนะคะก็ตอนรอบกลางวันนี่ก็สามคนกลางคืนก็สองคนคอยดูแลความปลอดภัยตลอด
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะให้แก่ผู้มาใช้บริการค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือใครก็แล้วแต่ที่มาใช้บริการที่นี่สามารถมั่นใจได้ว่าความปลอดภัยนี่คือแน่นอนเลย
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอครับ
เอ่อรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เปิดช่วงเวลาเปิดให้บริการนะคะก็ตีห้าถึงสามทุ่มค่ะเป็นเวลาปกติทั่วไปของสวนสาธารณะเราค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่แต่แต่สวนนี้นะคะจะสังเกตว่าจะไม่เป็นสวนที่มีรั้วรอบขอบชิดนักอะค่ะก็จะเป็นสวนที่ค่อนข้างเปิดอะค่ะ
ตีห้าถึงสามทุ่ม ครับ ครับ แต่จริงๆแล้วการที่เป็นสวนที่ค่อนข้างเปิดเนี่ยทำให้เราสามารถมองเห็นได้แทบจะทั่วหมดเลย
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็ลดในจุดมุมมืดที่อาจจะเป็นจุดเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ด้วย
ค่ะค่ะ ก็เป็นการเปิดเปิดความต่อเนื่องกันให้ประชาชนรู้สึกว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยต่อเนื่องไปสู่เขาด้วยเลยค่ะ
ครับ ครับ และทีนี้นอกเหนือจากนี้นะครับ อยากให้ท่านผอ.ครับช่วยประชาสัมพันธ์ครับให้คนที่เขารู้สึกสนใจ แต่ว่ายังไม่ทราบว่ามีสวนจรัญภิรมย์อยู่ตรงนี้ครับให้เขาได้รู้จักกันหน่อย
ค่ะ คือในในซอยจรัญสี่สิบสองนี้นะคะ ท้ายซอยเนี่ยค่ะจะมีสวนสาธารณะขนาดประมาณสามไร่ครึ่งค่ะก็เชิญชวนนะคะผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อาศัยอยู่ในคอนโดและก็อพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามาใช้บริการได้ค่ะมีลู่วิ่งทางเดินวิ่งนะคะมีลานอเนกประสงค์ซึ่งจะมีกลุ่มแอโรบิกแล้วก็มีลานออกลานออกกำลังกายนะคะทั้งกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อไหล่เนี่ยนะคะ ท่านสามารถมาใช้บริการได้ค่ะตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มค่ะ
ครับ และนอกเหนือจากนี้ครับในอนาคตจะมีโครงการอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับ
เรายังมีสวนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการอีกสองแห่งค่ะ
ครับ
คือสวนลาดภิรมย์
ครับ
ที่สุวินทวงศ์สี่สิบเจ็ดในเขตหนองจอกนะคะ
ครับ
กับอีกที่หนึ่งคือสวนพญาภิรมย์อยู่ที่ถนนลาดอุทิศเขตมีนบุรีค่ะทั้งสองสวนนี้เสร็จแล้วให้บริการอย่างไม่เป็นทางการแล้วค่ะ
ครับ ครับ และในส่วนของที่ยังไม่เปิดให้เป็นทางการเห็นทราบว่ามีอีกด้วยกำลังทำอยู่
กำลังทำกำลังทำนะคะทั้งหมดนี่เป็นนโยบายเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียวของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะที่พยายามจะ
ครับ ครับ
สร้างสวนใหม่ไม่น้อยกว่าสิบสวนนะคะในสมัยสี่ปีของท่านนะคะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับการพักผ่อนหย่อนใจนะครับในพื้นที่สีเขียวอย่างเช่นสวนสาธารณะนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่อยู่ใกล้ตรงจุดไหนนะครับก็แวะไปเยี่ยมตรงจุดนั้นด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.มากเลยครับที่ให้เกียรติมาครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือการพูดคุยนะครับกับผอ.สำนักงานสวนสาธารณะกรุงเทพมหานครนะครับคุณวีนาวงศ์สินเชานะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะได้รับรู้นะครับถึงความเป็นมาของสวนแห่งนี้ไปแล้วนะครับซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาด้วยนะฮะ